อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูซัลมาน้อยนงยาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของคำในภาษาไทย ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันไปแล้วหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำบุพบท ในวันนี้นะคะเราจะเรียนอีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำสันธานนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำสันธานหมายถึงอะไรนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหลักภาษานะคะ หน้า ยี่สิบสอง ค่ะ อ่าหยิบหนังสือมานะ เปิดหน้า ยี่สิบสอง นะคะ แล้วดูไปพร้อมๆคุณครูเลยอ่าวันนี้เรื่องคำสันธานนะคะ สันธานเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำเชื่อมนะคะ นักเรียนเขียนไปตัวโตๆเลย สันธานเท่ากับคำเชื่อมนะคะ สันธานใช้เชื่อมคำและบอกย้ำเชื่อมข้อความ รู้ไว้ทุกครั้งยามเชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะคำสันธานหมายถึงอะไรนะคะคำสันธานนะคะก็คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยค ข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมความให้ต่อเนื่องกันนะคะ ที่คุณครูบอกนั่นแหละค่ะว่าคำสันธานเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำเชื่อมนะคะจำไว้ให้ดีนะคำสันธานเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำเชื่อมนะคะอ้าวเรามาดูกันสันธานนะคะจะแบ่งได้เป็นสี่ประเภทนะคะ ดูข้อที่หนึ่งสันธานเชื่อมความที่คล้อยตามกันนะคะ หมายความว่าพอเอาคำสันธานไปเชื่อมแล้วเนี่ยจะให้ความหมายที่คล้อยตามกันนะคะ ตัวอย่างได้แก่คำว่าจึง อ่ะจึงนะคะ เนื่องจากมีโรคระบาดเราจึงต้องเรียนออนไลน์นะคะอ่ะอันนี้ก็เชื่อมนะคะว่าเมื่อมีโรคระบาดเราจึงต้องเรียนออนไลน์ ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องเรียนนะคะ อันนี้คือความคล้อยตามกัน อ่ะต่อไปเมื่อ ละละละก็นะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า เมื่อเรียนเสร็จฉันก็หิวพอดี ถ้ายังเรียนไม่เสร็จหิวไหมคะ ก็ยังไม่หิวนะคะ เมื่อเรียนเสร็จฉันก็หิวพอดี ต่อไปคำที่สามทั้งละละละก็นะคะ ตัวอย่างนะคะ ทั้งที่รู้ว่ากินส้มตำแล้วจะปวดท้อง ก็ยังกินนะคะ รู้ว่าจะปวดท้องแต่กินไหม กินนะคะ คอยตามกัน อ่ะต่อไป พอละละละก็นะคะ ตัวอย่างนะคะ พอโรคโควิด สิบเก้า หาย โรงเรียนก็เปิดพอดี อินชาอัลลอฮ์นะคะ ขอให้เราได้กลับไปเรียนที่โรงเรียนเนอะ พอโควิดหาย โรงเรียนก็เปิดพอดี ถ้าไม่หายเปิดไหมคะ ก็ไม่เปิด อันนี้คือความคล้อยตามกันนะคะ อ่ะ ต่อไปคำว่าและ พ่อและแม่ไปทำงาน แสดงว่าพ่อกับแม่ไปทำงานเหมือนกันใช่ไหมคะ ฉันและน้องเล่นของเล่น แสดงว่าทั้งฉันและทั้งน้องเล่นของเล่น อันนี้ก็คือสันธานเชื่อมความคล้อยตามกันนะคะ อ่า ต่อมาเรามาดูประเภทที่สองนะคะ ประเภทที่สอง สันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกัน หมายถึงประโยคด้านหน้าหรือคำด้านหน้ากับคำด้านหลังจะขัดแย้งกันนะคะ ข้างหน้าอย่างหนึ่ง ข้างหลังอีกอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าแต่ คำว่าแต่ ฉันชอบกินทุเรียน แต่น้องชอบกินมังคุดนะคะ อ่า แสดงว่าไม่เหมือนกัน ฉันชอบกินทุเรียน แต่น้องไม่ชอบกินนะคะ ประโยคหน้ากับประโยคหลังจะขัดแย้งกันนะคะ อันนี้จะเรียกว่าสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันนะคะ ต่อไปคำว่าแต่ว่า ฉันชอบทุเรียน แต่ว่าปอกไม่เป็นนะคะ อ่า ชอบแต่ว่าปอกไม่เป็น ฉันชอบทุเรียนแต่ว่าไม่ชอบปอกนะคะ ชอบทุเรียนแต่ไม่ชอบปอก แสดงว่าข้างหน้ากับข้างหลังมันขัดกันนะคะ เป็นสันธานเชื่อมความขัดแย้งกัน ต่อไปคำว่ากว่าละละละก็นะคะ อ่ะ ทุเรียนราคาแพงกว่าจะเก็บเงินซื้อได้ ก็หมดหน้าทุเรียนพอดีนะคะ ประโยคหน้ากับประโยคหลังดูขัดกันนะคะ อันนี้เรียกว่าสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกันนะคะ อ่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างไปทีละคำเลยนะคะ นักเรียนดูหนังสือหน้า ยี่สิบสอง ไปพร้อมคุณครูนะคะ อ่ะ ต่อไปประเภทที่สามสันธานเชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะเลือก เอ่อ คำด้านหน้าหรือคำด้านหลัง ประโยคหน้าหรือประโยคหลังนะคะ ได้แก่คำว่าหรือนะคะ เธอจะกินทุเรียนหรือมังคุด ให้เลือกว่าจะกินด้านหน้าก็คือทุเรียน ด้านหลังก็คือมังคุดนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เธอจะกินทุเรียนหรือมังคุด น้องจะกินละมุดหรือลำไย แม่ชอบมะเฟืองหรือมะไฟ แม่ค้าจะขายมะกรูดหรือมะนาว อ่ะ ถ้าให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งข้างหน้ากับข้างหลัง อันนี้เรียกว่าสันธานเชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไป มิฉะนั้นนะคะ เธอต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลา มิฉะนั้นเธอจะปวดท้องนะคะ เธอต้องตั้งใจเรียน มิฉะนั้นเธอจะสอบไม่ได้ เธอต้องทำงานส่งครูทุกครั้ง มิฉะนั้นงานของเธอจะเยอะจนทำไม่ทันนะคะ อ่า อันนี้ก็คือสันธานให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเลือกทำงานหรือว่าจะเลือกทำไม่ทัน จะเลือกตั้งใจเรียนหรือว่าจะเลือกสอบไม่ได้นะคะ ประโยคข้างหน้ากับข้างหลังให้เลือกประโยคใดประโยคหนึ่งนะคะ ต่อไปประเภทที่สี่ สันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ได้แก่คำว่าเพราะนะคะ ฉันเรียนเข้าใจเพราะฉันตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเหตุเป็นผลกันว่าเข้าใจเพราะอะไร เพราะว่าตั้งใจเรียนนะคะ อ่ะต่อไปคำว่าเพราะว่า ฉันไม่มีงานค้าง เพราะว่าฉันทำงานส่งครูทุกครั้ง ต่อไป ฉะนั้นละละละจึง ฉะนั้นเราควรทำการบ้านทุกครั้งจึงจะไม่มีงานค้างนะคะอ่ะต่อไปดังนั้นละละละจึง ดังนั้นเราควรตั้งใจจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะอะไรถึงประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราตั้งใจนะคะ อันนี้คือสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะอ่ะดูตัวอย่างด้านล่างอ่ะนอกจากตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้วก็ยังมีตัวอย่างในหนังสือนะคะ อย่างเช่นคำว่าพอผมมาถึงโรงเรียนฝนก็ตกพอดี คำสันธานในที่นี้ก็คือคำว่าพอละละละก็นะคะ ใจความก็คือเชื่อมความคล้อยตามกันนะคะ ต่อไปประโยคที่สองนะคะ สมชายเรียนไม่เก่ง แต่เล่นฟุตบอลเก่ง เรียนไม่เก่ง เล่นฟุตบอลเก่งนะคะ คำเชื่อมก็คือคำว่าแต่นะคะ คำว่าแต่เป็นสันธาน เชื่อมความขัดแย้งกันนะคะ เรียนไม่เก่ง แต่ว่าเล่นฟุตบอลเก่ง ต่อไปประโยคที่สามนะคะ เธอจะไปเที่ยวเชียงใหม่หรือเชียงรายนะคะ ให้เลือกข้างหน้าหรือข้างหลัง เลือกว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่หรือจะไปเที่ยวเชียงรายนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คำสันธานก็คือคำว่าหรือนะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายประโยคที่สี่นะคะ มะปรางอ่านหนังสือทุกวัน ดังนั้นเธอจึงสอบได้คะแนนดี ดังนั้นละละละจึงนะคะ อันนี้เป็นคำสันธาน เป็นเหตุเป็นผลการเพราะอะไรมะปรางถึงสอบได้คะแนนดี เพราะว่ามะปรางอ่านหนังสือทุกวันนะคะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของคำสันธานนะคะ ไม่ยาก นักเรียนจำไว้คำสันธานเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำเชื่อมนะคะ และก็แบ่งหน้าที่เป็นสี่อย่างก็คือหนึ่งเชื่อมความคล้อยตามกัน เชื่อมความขัดแย้งกัน เชื่อมความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และสุดท้ายเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้ายี่สิบนะคะ แบบฝึกหัดหน้ายี่สิบมีอยู่สองข้อใหญ่นะคะ ง่ายๆอ่ะดูข้อที่สามนำคำสันธานที่กำหนดให้เขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ มีคำสันธานอยู่ทั้งหมดห้า ห้าคำนะคะ แล้วก็มีประโยคอยู่ห้าประโยคนะคะ นักเรียนเลือกมาใส่ให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ข้อหนึ่งนะ ต่อไปข้อที่สี่แต่งประโยคจากคำสันธานต่อไปนี้นะคะ มีคำสันธานมาให้ มีคำว่าหรืออ่ะตัวอย่าง หรือนะคะ คุณครูจะแต่งว่า เธอจะกินข้าวหรือกินขนม เธอจะกินนมหรือกินขนมปัง แบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลาแต่งประโยคต้องมีประธานด้วยนะคะ ครูสังเกตจากงานที่นักเรียนส่งมาเวลาให้แต่งประโยค นักเรียนจะไม่เขียนประธาน นักเรียนจะบอกว่ากินข้าวหรือกินนมแบบนี้ไม่ได้นะคะ ประโยคที่สมบูรณ์จะต้องมีประธานแล้วก็มีกริยาด้วยนะคะ เธอจะกินข้าวหรือกินนมนะคะ ใส่ประธานไปด้วยเนาะอ่ะมีทั้งหมดห้าคำนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งหน้านะคะ อีกหนึ่งหน้าเป็นหน้ายี่สิบเก้านะคะ เรื่องของคำสันธานเหมือนกันอ่าหน้ายี่สิบเก้าให้แต่งประโยคเหมือนกันค่ะ มีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะคะ แต่งประโยคที่มีคำสันธานตามลักษณะใจความที่กำหนดมาอย่างละหนึ่งประโยค ตัวอย่างเอ่อข้อที่หนึ่งนะคะ คล้อยตามกัน ตัวอย่างเช่น ทั้งพี่และน้องต่างก็ชอบกินขนมเค้กเหมือนกัน แสดงว่าทั้งพี่และทั้งน้องเป็นยังไงคะ ชอบกินขนมเค้กเหมือนกัน พ่อและแม่ไปทำงานเพื่อลูกเหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้นะคะขัดแย้งกันก็ด้านหน้ากับด้านหลังขัดกัน เธอจะกินทุเรียนหรือจะกินมังคุด เธอจะกินละมุดหรือกินลำไย เธอจะกินมะเฟืองหรือกินมะไฟ ได้หมดเลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดประจำวันนี้นะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ส่งงานคุณครูนะคะ นักเรียนรีบเคลียร์ส่งเนอะ มันรีบมันเริ่มเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำไม่ทันเนอะ ยิ่งเราค้างค้างมันก็ยิ่งพอกไปเยอะนะคะ เดี๋ยวเราเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ อ่าสำหรับภาษาไทยวันนี้นะคะ ในเรื่องของคำสันธาน คุณครูก็ขอฝากกับนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ พยายามไม่ออกไปไหน ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะคะ อย่าลืมใส่แมส ตอนนี้ใส่ไปเลยสองชั้นไปเลย กลับเข้ามาสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมืออาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ขออัลเลาะห์คุ้มครองทุกคนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์